วันนี้ตรงกับวันที่ 14 กันยายน ปี 2567 และในวันนี้ อาตมาภาพ ได้นั่งกับบุคคลสำคัญ ซึ่งท่านทั้งสองนั้น มีใจที่ ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า แล้วก็เป็นบุคคลที่อาตมาภาพนั้น ถ้าพูดตรงๆก็ ติดหนี้บุญคุณข้าวแดงแกงร้อน ของคุณโยมทั้งสองท่าน แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มีกำลังใจ ในการสร้างวัดพัฒนา เพราะโยมทั้งสองท่านนี้แหละ เป็นขวัญ เป็นกำลังใจให้ ยามท้อ โยมก็คอยปลอบใจ นะยามที่เราหาทรัพย์ไม่ได้ในการพัฒนาสร้างวัด หรือว่าหลังคารั่ว จั่วพัง สตังค์ไม่มี พวกเราก็มานั่งคุยกันบางครั้งอาตมาภาพก็มีความท้อโยมก็ช่วยกันปลอบใจ นะก็พบกับคุณโยม ยาริศ กับโยมยาตุอ้าวสาธุ วันนี้เองก็คุยกันภาษาโคราชเนาะโยมยายเนาะคุยแบบภาษาบ้านๆเองนี่แหละ โยมยาริศนี่ ฝั่งขวามือ นะก็เคยบันทึกอาตมาภาพนี่ก็หลายหลายคลิป แล้วก็ล่าสุดก็บันทึกในคลิปเจ้าภาพ หลังคา นะวันนี้ ถือว่าโชคดีเนาะโยมยายเนาะมีญาติโยมใจบุญเนาะยายเนาะ ได้นำปัจจัยมาตั้ง 103,000 กว่าบาทโยมโอ้ดีใจได้มาร่วมสร้างบารมีที่วัดสำนักสงฆ์ห้วยยางนะ แล้วก็ ตอนนี้อาตมาภาพขอ พูดตรงนี้ สื่อไปยังคุณโยมแม่ต๋อง โอ้โยมยายโยมแม่ต๋องนี่คนใจบุญทยาย
จ้ะ
ใจบุญ ร่วมสร้างเมรุ 30,000 บาท ถวายปัจจัยให้อาตมาภาพได้ ถวายให้กับพระผู้อาพาธ ในโคราช ให้อาตมาภาพซื้อข้าวสารซื้อ ไข่ไก่แจกจ่ายผู้ที่ นะเรียกได้ว่าคนจนนะยาย นะบ้านจน คนที่อยู่แบบโดดเดี่ยวหัวเดียวกระเทียมรีบ นะเป็นคนแก่คนเฒ่าลูกหลานไปทำงาน อยู่ต่างจังหวัด อาตมาก็ซื้อข้าวสารไป ซื้อไข่ไป นะก็ไปมอบให้แล้วแกก็ปล่อยปลาด้วยอะไรด้วยว่าบุญแกเยอะมากอาตมาฟังตั้งแต่ เรื่องราวเก่าๆมานี่โยมแม่ต๋องนี่ทำบุญจนอาตมาถาม ก็หลายครั้งว่าโยมแม่ต๋องจะบุญไว้ไหนหมดบุญนี่โยมยายทำโยมแม่นี่ทำโอ้สารพัดจะทำเลยทีนี้มาพูดเรื่อง วัด ห้วยยางของเราโยมยาย ต้องแนะนำโยมแม่ต๋องก่อนและญาติโยมทุกคนนะโยมนะว่าโยมญาตุนี่ถวายที่ดิน ให้กับ พระพุทธศาสนา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในการสร้าง สำนักสงฆ์วัดห้วยยางโยมนี่ญาตุถวาย1 ไร่ นะนี่คือความตั้งใจโดยความบริสุทธิ์เลย นะส่วนญาฤทธิ์ โอ้โหทุ่มเทสุดๆเลยทั้งลูกทั้งหลาน นะมีพี่มีน้องพ้องเพื่อนบอกล่าว โอ้มาสร้างมาทำจนศาลา2 ชั้นเรานี่เสร็จ นะหลังคา นะทุกอย่างทุกสิ่งก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่ก็บางส่วนบางอย่างก็ยังเหลืออยู่นะแต่เราก็ดีกว่าที่ เก่าก่อนที่เราอยู่หลังคาหญ้าแฝกเนาะยายเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ ศาลา2 ชั้นเย็นนะโยมเย็นเพราะว่า2 ชั้นเป็นปูนทั้งหลังเลย เอามาเข้าในเรื่องเนาะโยมยายเนาะ
จ้ะ
ก็คือว่าอย่างนี้โยมแม่ต๋อง นะวันนี้อาตมานี่ มาโคราช มา ห้วยยาง นะบ้านห้วยยางแล้วก็เข้าไปในวัดเพราะว่าโยมเขามีศรัทธาเขาได้มาทำบุญร่วมสร้างเมรุได้ถวายปัจจัยมาตั้ง 103,000 กว่าบาท ที่นี่ก็เรื่องสร้างเมรุเราก็จะได้สร้างต่อไปเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เมรุซึ่งถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้วโยมยายดีใจไหมยายไหม
ดีใจจ้ะ
แต่ก่อนถ้าไม่คิดทำนี่ไม่เห็นเมรุนะโยมไม่ยายฤทธิ์เนาะถ้าไม่คิดทำนี่ไม่เห็นเมรุ โยมอาตมาไม่ได้เข้าแวะเวียนมาบ้านห้วยยางไม่กี่ปีโอ้โยมยายคนเฒ่าล้มตายระยึกระยือเลย
จ้ะตายไปหลาย
โยมล้อมเล่าให้ฟังว่าโยมมิตรตายโยมไม่ใหญ่ฤทธิ์ตกใจเฮ้ยมันจริงนี่วะ แม่นมาหา โยมมิตรตายแล้วโอ้ยก็เคยทำงานด้วยกันโยมมิตรนะโยมยายอาตมาไม่รู้เรื่องเลยนะ นี่โยม คนเฒ่า บ้านห้วยยาง ที่เห็นเจดีย์อยู่ในวัดเนี่ยโยมแม่ใหญ่ฤทธิ์โยมแม่ใหญ่ตุนั่นล้วนแล้วแต่เป็นคนเฒ่าที่ร่วมสร้างวัดมาทั้งนั้นเลยนะโยมยายนะ
จ้ะ
ไม่ว่าจะเป็นโยมแม่ใหญ่ใบโยมแม่ใหญ่อุ้ม โอ้หลายญาติหลายโยมเนาะโยมยายเนาะ
จ้ะ
คนเฒ่าคนแก่ตอนนี้ก็ เห็นเจดีย์ไปตั้งอยู่ในวัดโยม เหลือยุคของเราที่ยังมีลมหายใจอยู่โยมย่าตุโยมย่าฤทธิ์ญาติโยมทุกคนก็บอกว่าตายเป็นเหม็นเน่ามหาเอ้ย ยังไงยายก็ถ้าตายไปก็เผาวัดเองนี่แหละไม่ไปเผาไหนดอกนะโยมยายเนาะนี่ก็เลยเอ้าอย่างนั้นเราก็มาสร้างเมรุด้วยกันนี่แหละไม่นึกนะโยมว่า
ค่ะ
จะมาถึงวันนี้โยมยาย ตอนแรกโยมยายตุนี่ โยมยาฤทธิ์เนี่ยอาตมาเคยฟังโยมยาฤทธิ์พูดโอ้ยกูจะได้เห็นหลังคาวัดไหมเว้ยเนาะโยมยายเคยพูดบ่อยเนาะโยมยาฤทธิ์เนาะไอ้หลังคาวัดสองชั้นนี่พูดให้โยมหลายคนฟัง คือมันสองชั้นเนี่ยมันใหญ่นะยายมันใหญ่นะยายเนาะศาลาของเราเนี่ยไม่ใช่ศาลาเล็กๆนะยายศาลาปฏิบัติธรรมโยมยายด้วยเราทำกันได้นะ โยมยาฤทธิ์ก็บอกว่าโอ้ยจะกระไม้อะไรเลยยึกระยือกูเห็นแล้วก็โอ้จะเซ็ตท่านจะทำเซ็ตง่ายไหมเว้ยว่าไปไปมายายดูอะหลังคาเราก็เซ็ตนะเดี๋ยวเรื่องหลังคาเดี๋ยวจะมาจะคุยนอกรอบเดี๋ยวจะเล่าวิธีให้โยมยายฟังว่าเรามีวิธีการนะตรงไหนที่มันรั่วอะไรต่างๆยายเราแก้ไขได้นะเดี๋ยวค่อยคุยกันอ่ะอันนี้ก็ผ่านไป โดยย่อพอสังเขปทีนี้มาพูดเรื่องต่อไปเนี่ยโยม คือตอนนี้ที่สำนักสงฆ์วัดห้วยยางของเรานี่โยมก็จำศีลทั้งนั้นเลย เราใช้โซลาร์เซลล์2แผง ทีนี้โซลาร์เซลล์นี่โยมยาย ถ้าฝนตกปั๊บมันก็ปั่นไม่ขึ้นเดี๋ยวมันไม่มีแดด มันไม่มีแดดเดี๋ยวทีนี้โยมยายน้ำมันก็ไม่ขึ้นแท่งอันนี้พูดตามความเป็นจริงโยม พออย่างเก้าวันนี้มันครึ้มเนาะโยมไม่ใหญ่ฤทธิ์โยมไม่ใหญ่ตุ ไอ้โยมก็ เองก็โอ้ยโยมเขาจะมาทำบุญกับวัดเองเองก็ธรรมดาเองคน อยากจะไม่อยากเสียหน้าเนาะเองก็ดูห้องน้ำห้องท่าโยมช่วยโยมน่วมวิ่งไปล้างห้องน้ำห้องส้วมยาย น้ำก็ไม่ไหลเลยทีนี้ จักมันจะไหลยังไงก่อนแนวมันครึ้มมันครึ้มเนี่ยยายมันครึ้มนะ โอ้โยมติดโซลาร์เซลล์นี่ยังลำบากเลยทีนี้ก็ โยมแม่ใหญ่ฤทธิ์โยมแม่ใหญ่ตุหลายโยมไปจำศีลในวัด ทีนี้น้ำก็ไม่ค่อยไหล ไหลก็ไหลจดช้าโยมก็รอกันเป็นแถวไอ้บางคนนักข่าวรอไม่ไหวกลับมาอาบน้ำในบ้านยาย <laughs> มาอาบในบ้านอาบเสร็จก็ไปจำศีลต่อ โอ้ยทำไมมันลำบากก็คือว่าเรามัวแต่ไปทำตรงอื่นก่อนนะโยมยาย ก็เลยวันนี้อาตมาภาพโยมผู้ใหญ่โยมผู้ใหญ่ลบซึ่งเป็น ประธานกิตติมศักดิ์อาตมาภาพได้แต่งตั้งเป็นโยมที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ สำนักสงฆ์วัดห้วยยางเป็นอบต.5 สมัยซึ่งเป็นอบต.ที่มาจากความดีล้วนๆเลยโยมนะโยมบ้านห้วยยางรู้ดีหมดนะแล้วก็ถือว่าผลงานสุดยอดเลยนะเล่าไม่หมดจดไม่ไหวก็แล้วกันโยมวัดนี่จะเล่าให้โยมฟังนิดหนึ่งนะโยมเด้อโยมยาตุโยมยาลิศรู้ดีเนาะ โยมลบแกพาตา โยมลบเนี่ยก็คือสามีของโยมแม่ใหญ่ตุแกผ่าตาโยมฤทธิ์หมอก็บอกเด้ ลุงผ่าตาเสร็จแล้วห้ามขยับนะให้ลุงนี่นอนอยู่อย่างเดียวแกนอนไม่ไหวแกนอนไม่ได้ เอ้า โยมพ่อใหญ่ลบผ่าตาก็ยังเพิ่งผ่าได้ไม่พอวันสองวันคือยังไงเดินผ่าตัดทุ่งมาล่ะ เขาไม่ให้กระทบกระเทือนนะยายคนที่ผ่าตัดตานะโยมใหญ่ใช่ไหม โยมลบแกก็ไปเล่าให้พวกโยมไอ้พวกช่างทั้งหลายฟังกูอยู่ไม่ได้กูทนไม่ได้กูอยู่ไม่ไหวไอ้แนวกูอยู่กูงุดงิดกูนึกถึงแต่วัดนึกถึงแต่วัดนึกถึงแต่วัดว่าเขากำลังสร้างกำลังทำกันอยู่ยาย
จ้ะ
กูก็นึกไปเห็นมหากำลังจะไปลื้อนั่งร้านเบิ้งอะไรเบิ้งกูก็อดล้นทนไม่ไหวอาตมาอยู่ชั้นสองโยมยาย มองมาเห็นแต่พ่อใหญ่ลบเดินมาตาก็ปิดไอ้แนวที่เขาพามานะยายเอาอีกแล้วพ่อใหญ่ลบเอาอีกแล้วนี่โยมนี่โยมพ่อใหญ่ลบนี่โอ้โหถือว่าเป็นกำลังสำคัญเลยโยมนะ ก็ถือว่า วันนี้เรามาคุยกันเรื่องน้ำมีปัญหาเกี่ยวกับห้องน้ำทีนี้ก็คิดการไกล กฐินปีนี้ ได้ข่าวแว่วๆนะโยมยายนะว่า
จ้ะ
300,000แล้วนะยายนะได้ยินข่าวว่ายอดมา300,000แล้วนะยายนะ
จ้ะ
เรามันชุ่มใจได้ยินข่าวยอดก็คือว่าโอ้ มันใกล้จะถึงฝั่งแล้วเนี่ยยายสิ่งที่เราได้ร่วมกันสร้างบารมีนะสร้างเมรุ โยม กฐินจะมากันเป็นรถบัสเลยมาจากจังหวัดไหนโยมล้อม
ระยอง
ระยองนะคนเก่าเจ้าเดิม ปลัดวิชัย ปลัดวิ
อาจารย์วรรณพร
อาจารย์วรรณพร ฝากบอกปลัดวิชัยกับอาจารย์วรรณพรเด้อ นะถ้าดูคลิปอาตมาเนี่ย แบ่งบุญให้คนอื่นด้วยเถิดแม่แก จองยังไงจองเกือบทุกปีเลยโยมยายนี่จองติดต่อกันซ้อน3 ปีแล้วนะโยมล้อมเนาะ
จ้ะ
จองกฐินนี่
ปีกายนี่ ไอ้จองไม่ทัน
จองไม่ทัน
จ้ะแล้วจองก่อน
แต่แกทำกฐินมานี่ เกินสามทีนะโยมล้อมนะ
จ้ะ
แล้วก็ถวายโม่ถวายอะไรโอ้โหถวายมาเยอะมากตั้งแต่เบื้องต้นแรกเริ่มเดิมทีเลยตั้งแต่สร้างมาเลยนะปลัดวิชัยนี่ก็จองกฐินอีกแล้วโยมนะบอกว่าผมอยากไปทอดวัดห้วยยางผมไปเมื่อไรก็มีความสุขผมสนุกสนานแล้วก็ผมเข้าใจเรื่องการงานการเงินโอ้โหเขามีการจัดระเบียบเรียบร้อยได้ดีมากมีการถือบัญชีเขามีการมาชี้แจงรายละเอียด แล้วก็ไปเห็นว่าโอ้ยทำไมบ้านห้วยยางนี่เขาสร้างศาลา2 ชั้นได้ ผมไปเห็นครั้งแรกผมบอกว่าโอ้จักท่านจะไปหาเงินกันไหนมาสร้างเนาะบ้านเราก็บ้านแม่ใหญ่เนาะโยมแม่ใหญ่เนาะบ้านเราก็จักหลังคาโยมรอบไม่พอ70หรอกเนาะ
72
72ก็ชาวบ้านก็ทำไร่ ทำนาป่ามันป่าอ้อยโยม ดูว่าโยมสร้างศาลาหลังใหญ่ได้โอ้มันชื่นใจโอ้มันภาคภูมิใจโยมก็มาคุยกันเรื่องของน้ำโยม น้ำไม่ไหลเพราะอะไรโยมเพราะว่าโซลาร์เซลล์นะมันใช้ได้แต่เฉพาะตอนแดด ทีนี้ก็เลยมาคิดแก้ปัญหากันว่า เอ็งทำยังไงล่ะทีนี้ ปั๊มน้ำเนี่ยอาตมาเป็นเจ้าภาพในตอนนั้นโยมยายที่ว่า น้ำที่เรา มาเทปูนตอนแรกมาเทปูนศาลาหลังใหญ่โยมยาลิศ
จ้ะ
ปั๊มน้ำที่อยู่ตรงผู้ใหญ่สุขโยมยายจำได้เนาะ
นาพ่อใหญ่
นาผู้ใหญ่สุขไอ้นั่นเงินของอาตมาเป็นเจ้าภาพปั๊มน้ำได้ปั๊มน้ำนั่นแหละมา
จ้ะนะ
ผสมปูนยาย
ค่ะ
ผสมปูนทีนี้โยมปั๊มน้ำมันมีปั๊มน้ำแล้วแต่ว่ามันไม่มีท่อที่จะจ่ายน้ำ ก็เลยคุยกันว่าเอ็งเอาอย่างนี้เถอะไป กฐินเขาก็จะมา โยมแม่ใหญ่โยมพ่อใหญ่ที่จำศีลพระสงฆ์ที่จำพรรษาน้ำก็ไม่พออาบ ถ้าฝนตกปั๊บก็เรียบร้อยเลยโยมไม่มีน้ำอาบ น้ำก็ต้องอาบประหยัดประหยัดกันอย่างงั้นก็ เอง ทำท่อ PVC ต่อตั้งแต่สระน้ำเลยต่อท่อ PVC เข้ามาแล้วก็มาเข้าห้องน้ำ ก็จะได้เพียงพอต่อโยมจำศีลแล้วก็จะได้สะดวกในการที่โยมจะล้างห้องส้วมห้องน้ำแล้วก็สะดวกต่อการล้างจานสะดวกกับรถบัสที่เขาจะมาทอดกฐิน นี่โยมจะมาทอดกฐินปี 2567 นี่โยมมาจากจังหวัดระยองอย่างงั้นโยมสาธุโยมเอ้ยโชคดี โอกาสดีนาทีทองของคุณโยมแม่ต๋องพออาตมาภาพ ได้ปรึกษาได้พูดได้คุย โยม แม่ต๋อง โอ้ยโยมแกศรัทธาแกบอกว่าโอเคเลยท่านมหาโยมขอเป็นเจ้าภาพเลยโอ้ยโยมยาตุน้ำตาแทบไหลโยมยาลิศภูมิใจ พรุ่งนี้วันอาทิตย์อาตมาประสานงานไปกับโยมล้อม ประสานงานไปแล้วโทรไปทางตลาดแล้วเขาเปิดยายร้านเขาเปิดพรุ่งนี้ นี่ แต่พระมหาอยู่แล้วไม่อยู่นิ่งยายรู้ดอกเด้โยมยาลิศอยู่นะวันนี้ก็ขึ้นไปลุย ไปลื้อหลังคาอันเก่าแล้วโยมไป อยู่เฉยไม่เป็นดอกอาตมาถ้าอาตมาได้อยู่โยมยายแกรู้ดีว่านิสัยของพระมหาเป็นยังไงนะวันนี้ก็เห็นภาพ พวกเราอีกที่หนึ่งยายเนาะไม่ได้เห็นนานเนาะโยมยายเนาะภาพที่เห็นโยมผู้ใหญ่เห็น โยมเขียวเห็นโยมทุยเนาะโยมยายเนาะเรามาช่วยกันแบบนานแล้วไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้เนาะยายเนาะ นี่มันภูมิใจโยมอย่างนั้นโยมแม่ใหญ่ตองเป็นเจ้าภาพท่อ PVC นี่จะลำเลียงน้ำในสระน้ำมานี่โยมจะมาเป็นน้ำไว้สำหรับในการที่จะสรงน้ำแก่พระสงฆ์โยมได้อาบน้ำวันศีลแล้วก็วันกฐินแล้วก็จะได้ใช้น้ำอย่างสบายได้โยมนะท่อน้ำอาตมาภาพจะไปดูวันพรุ่งนี้แล้วก็จะได้สอบถามว่า1 นิ้ว แล้วก็6 หุนนะเขียนในมดโยมว่าใช่กี่ท่อนกี่ท่อนนะโค้งงอ3ทางเดินดูกับญาติโยมเราหมดทุกอย่างนะอย่างนั้นนี่โยมแม่ใหญ่โยมแม่ใหญ่ตองหรือว่าโยมแม่ตองนี่โอ้โหศรัทธาเลิศล้ำ นี่ประเสริฐมากโยมเป็นเจ้าภาพ โยมได้อานิสงส์มากเลยโยมน้ำที่เขาจะได้อาบน้ำที่ทางวัดจะได้ใช้ประโยชน์นี่โยมเอ้ยบุญยิ่งใหญ่ อาตมาภาพเองก็ได้แต่เป็นกระบอกเสียงลำเลียงบุญทานการกุศลนี่โยมต้องภาคภูมิใจเด้อโยมเด้อนี่โยมยายของเรานี่ ที่อยู่กับอาตมานี่ร่วมกันสร้างตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยเอ้าอย่างงั้นก็โยมแม่ใหญ่ฤทธิ์นี่อยู่ฝั่งขวามือของอาตมาก็จะอวยพรกันเป็นแบบภาษาโคราชแต่โยมแม่ใหญ่ตองเป็นคนโคราชโยมยายเองก็ภาษาโคราชนี่เอ้าโยมยายแม่ฤทธิ์อวยพรให้โยมตองแก ได้มีความสุขความเจริญอะไรนึกอวยพรอะไรเอาอวยพรเต็มที่เลยยายเอาอวยพรเต็มที่ไปเลย
สาธุขอท่านผู้ใจบุญ
โยมแม่ใหญ่ตอง
โยมแม่ใหญ่ต๋อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
อืม อืม
จะคิดเงินก็ขอให้ได้เงิน
อืม
จะคิดทองก็ขอให้ได้ทอง
อืม
ให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อคนใจบุญ
โยมยายตื้นตันใจไหมที่ว่าโย
จ้ะ จ้ะ
มยายภูมิใจไหมแกมาทำบุญแต่ตอนแรกที่ว่ามาสั่งเมน 30,000 นะยายมา
จ้ะ
โยมยาย
ภูมิใจจ้ะ
ภูมิใจหลายเนาะยายเนาะ
จ้ะ
ภูมิใจหลายกับโยมตองเด้อภูมิใจทีนี้ก็มาร่วม ซื้อท่อ PVC นะโยมยาย
จ้ะ
เงินบริสุทธิ์เลยโยมยายเอ้ยที่แกจะได้มาสั่ง
จ้ะ ก็ขอบคุณมากๆแต่ที่ได้มาร่วมทำบุญกับวัดหัวยาง
โยมยายเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงเอาเล่าให้ฟังดูเอาอย่างที่พระมหาพูดไหมน้ำมันไหลแรงไหมยาย
<laughs> จ้าก็อย่างมหาพูดนั่นแหละน้ำไม่มีจะอาบแล้ว
<laughs> ไม่มีที่อาบเนาะ
จ้า
บางทีก็พอเปิดห้องหนึ่งห้องหนึ่งก็ไม่ไหลเนาะยายเนาะ
ใช่ ใช่
ทีนี้เองก็อยากจะได้น้ำให้มันไหลให้มันสบายเนาะยายเนาะ
จ้า บางทีห้องนึงก็เปิดไปก็ไม่มีน้ำเลย มีน้ำห้องเดียวก็ เลี้ยงตัวรอกัน
รอกัน รอคิวกัน
จ้า
เอาทีนี้พูดถึงระหว่างตอนที่เราสร้างวัดด้วยกันอีกภาพวันนั้นที่พระมหาได้อยู่ร่วมเรียงเคียงบ่าเคียงไหลกับโยมแม่ใหญ่ฤทธิ์โยมช่วยที่อยู่ด้วยกันทำงานกันมาโอ้ยพากันไปตัดต้นไม้พากันโอ้ตั้งแต่เป็นยังไงโยมยายลองเล่าให้ฟังหน่อยดิเอาพูดถึงบรรยากาศเก่าๆหน่อยดิเอาเป็นยังไง
จ้า ก็
อากาศบรรยากาศวันเก่า
มีความสุขกันจ้ะที่ได้ร่วมทำ สร้างวัดนะจ้ะ
เนาะโยมยาย
มีความสุขมากเลย
ภาพวันนั้น
ที่ไม่เคยมีวัดเราอยาก
อยากมี
มีวัดจ้ะ
เคยอยากตั้งใจมานานแล้ว
จ้ะ ฝันมานานแล้วแต่ว่าจักกี่ทำยังไงพอดีท่านมหาพุทธมาก็ได้โอกาสได้มนต์ท่านมาเด้อท่านก็
อาตมาก็ตกกระไดพลอยโจรเลยเนาะ
<laughs> ได้ช่วยกันได้จักบอกลำบากจักว่าดีจ้า
เต็มที่ไหมยายอาตมาทำเต็มที่ไหม
จ้าเต็มที่
ลุยเต็มที่เนาะ
ลูกเล็กเด็กแดงช่วยกันโอ้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายลูกแม่ลูกอ่อน
โอ้ย โอ้ หมด
ช่วยกันหมด
โยมแม่ใหญ่นิดลองเล่าให้ฟังดีว่าตอนเทปูนนี่ถ้าเกิดเขามาขโมยของกับบ้านนี่
จ้า
คือจะหายหมดเลยเนาะ
จ้าไม่มีคนอยู่บ้าน
ไม่มีคนอยู่บ้านไปอยู่ไหนยาย
ก็อยู่ไปวัดหมด
ไปวัดหมดเลย <laughs> ไปทั้งผัวทั้งเมียทั้งลูกทั้งหลานไปหมดวัดไปหมดบ้านเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ภาพนั้นมันสนุกเนาะยายเนาะ
ขึ้นไปมัด
เหล็ก
เหล็กขึ้นไปพากันขึ้นไปทั้งเด็กน้อยคนใหญ่
เทปูน โอ้
หัวดำมืด
ยายที่เคยใฝ่ฝันว่าอยากมีวัดตอนนี้ยายเห็นหลังคาสมที่ยายเคยบอกว่ากูจะมีวาสนาได้เห็นหลังคาไหมเว้ยล้อมเว้ยที่ยายเคยพูดเป็นยังไงตอนนี้อ้าว
จ้า ก็ดีใจจ้ะที่ได้เห็นสมความตั้งใจจ้ะมีผู้ใจบุญมาช่วย คนนั้นมาคนนี้มาก็ ดีใจ ที่
เอ้ยใครวะ
วัดบ้านห้วยยางยังมีบุญที่ได้ สำเร็จได้รับผลสำเร็จศาลาไปหลังหนึ่งแล้วก็อยากได้ต่อไปอีกคือเมรุ
เมนตอนนี้ใกล้สำเร็จแล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็ใกล้สำเร็จแล้ว
ได้มาอีก100,000เนาะยายเนาะ
จ้า
โมทนากับแม่ยายฤทธิ์เด้อ
โมทนาสาธุด้วย
โอ้ยพูดดีโยมแม่ยายฤทธิ์พูดภาษาโคราชชัดแท้ๆโยมโมทนาอ้าวโยมยาตุ ภาพเมื่อก่อน มาถึงตอนนี้วัดของเรานี่ เอาพูดแล้วบางทีน้ำตามันแทบไหลนะยายไม่ได้พูดเล่นนะน้ำตาแทบไหลเราเห็นภาพที่เราช่วยกันน่ะที่เราช่วยกันขนหินขนปูนยายอวยพรให้กับโยมแม่ตองที่เป็นเจ้าภาพ พรุ่งนี้จะพระมหาจะนำลุย ต่อหน้าใหม่หมดเลย เดี๋ยว
ขอบคุณคุณแม่
แม่ตอง
แม่ต๋อง มากจ้ะ พูดนี่ก็ดีใจชื่นใจ ที่ท่านได้มาช่วย
ร่วมสร้างเมรุด้วย
จ้ะ
แล้วก็ร่วม ที่จะทำน้ำให้พวกเราได้อาบกัน
จ้ะโดยเฉพาะเรื่องน้ำ
จ้ะยายพูดเลย
เรื่องน้ำนี่มันยากจริงจ้ะที่ได้มาช่วยนี่ก็ขอขอบคุณมากๆขอให้ผลบุญทั้งหลาย
ยายแกภูมิใจโยมแกภูมิใจ
จง
ตื้นตันใจโยมยาย
ส่งไปให้ท่านได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจ้ะ
ให้แกมีเงินมีทองเด้อยายเด้อ
จ้ะสาธุให้ท่านมีเงินมีทอง
ภูมิใจโอ้ยายก็ดีใจหลาย
ได้จับจ่าย
จ้ะ
ใช้สอยหรือว่าทำบุญสุนทานให้ไปสู่ภพที่สูงสุดเด้อ
อยาก
สาธุ
สาธุยายแกภูมิใจโยมแกภูมิใจยายภูมิใจ แม่ตองเด้ออย่างงั้นก็ได้ฟังเรื่องราวที่อาตมาภาพได้กล่าวเล่ามาโยมแม่ยายฤทธิ์ เราได้เห็นภาพเนาะโยมยายเนาะถือว่าชีวิตหนึ่งที่คนเฒ่าเก่าก่อนบางคนก็ล้มหายตายจากไปยังไม่ทันเห็นหลังคาเลยเนาะยายเนาะก็เสียดายนะโยมยายบางคนก็โอ้ยกูตายเป็นเหม็นเน่ากูจะเผากับวัดกูนี่แหละแต่ว่าก็ตายไปก่อนเสียดายดอกเดียยายนึกไปแล้วก็นึกเสียดายอย่างหลายๆญาติหลายๆโยมอย่างนั้นพวกเราพยายามที่จะ อาตมาก็ไม่ถอยโยมยาตุยาลิศนะถึงแม้ว่าอาตมามีภาระหน้าที่ยังไงก็ช่างแต่ก็ไม่ถอยโยมนะ ท่อก็ไม่ท้อโยมสู้ต่อนะทำต่อก่อเพิ่มเสริมผลบุญเราจะทำให้มันประสบความสำเร็จเราจะฝากความดีไว้ในศาสนาเนาะโยมยายเนาะเอาอย่างนั้นก็ขออนุโมทนากับโยม แม่ตอง นะที่ดูอยู่เยอรมัน แล้วก็ลูกหลานทุกท่านทุกคน นะแล้วก็ พรุ่งนี้อาตมาจะไปซื้อท่อ PVC แล้วก็จะเห็นทุกขั้นตอนในการต่อท่อ นะอาตมาจะดำเนินการให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะโยมแม่ตองปรารถนาสิ่งใดให้สมความปรารถนาเนอะโยมเนอะแล้วก็ ให้มีเงินไหลคล่องมีทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดสมความปรารถนามีความแข็งแรงความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีความสุขตลอดไปปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ทำ นะก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการด้วยเทอญสาธุ